สวัสดีค่ะ พบกับพี่จอย Lifestyle by Joy ยินดีต้อนรับทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่ชอบสะสม สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้พี่จอยก็มาอีกแล้วนะคะ เกี่ยวกับเหรียญสะสม วันนี้ก็ยังอยู่ที่เหรียญสะสม 10 บาท ชนิดราคา 10 บาทกันอยู่นะคะ เป็นเหรียญโลหะสองสีนะคะ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่ 9 ของเหรียญหายากนะคะ นับจากที่เขา มีจัดอันดับกันมานะคะ อันดับที่ 1 ก็ 33 นะคะ อันดับที่ 2 ก็ปี 31 นะคะ อันนี้เรามาดูอันดับท้ายๆกันบ้างนะคะ อันดับที่ 10 ของเหรียญกระสาบ โลหะสองสีนะคะ เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2540 เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ถ้าเพื่อนๆชอบสะสมก็หามาสะสมกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ถ้าเป็น UNC ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่100 กว่าบาทเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าเหรียญผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ ประมาณ 20 บาท หรือว่า อยู่ที่คนสองคนตกลงกันนะคะ ก็เหรียญที่ส่วนมากถ้าเป็นเหรียญที่ติดอันดับนะคะ ส่วนมากก็จะขายได้นะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่ขอให้เป็นเหรียญที่ ไม่สึกหรอแล้วก็มีความสวยงามชัดเจนของตัวหนังสืออยู่นะคะ เหรียญนี้ก็ของพี่จอยก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาเยอะมาก แต่ว่าเป็นความชอบของพี่จอยพบเจอ พี่จอยก็เก็บไว้นะคะ พี่จอยมีไม่กี่เหรียญเองนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2540 ของเหรียญ10 บาท ยังมีหมุนเวียนอยู่ในปัจจุบันนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ชอบสะสมก็ลองสังเกตดูนะคะ ถ้าพบเจอปีพ.ศ. 2540 ก็เก็บได้เก็บเลยนะคะ อนาคต ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมีราคามากกว่านี้อีกนะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2540 เพราะว่าเป็นเหรียญที่ติดอันดับ ที่ 9 นะคะ จำนวนการผลิตของเหรียญ10 บาทนี้ก็อยู่เยอะพอสมควรนะคะ 9,310,600 เหรียญนะคะ วันที่ประกาศใช้ก็คือ 13 กันยาพ.ศ.
2531 นั่นเองนะคะ ถือว่าก็ผลิตออกมาเยอะเหมือนกัน แต่ไม่ทราบว่า มีการเอาเก็บข้าวกองกระสาบนะคะ อาจจะ เอาไปหล่อหลอมใหม่นะคะ เพราะว่าณปัจจุบันก็หาพบเจอที่ ยากมาก หาพบเจอ ไม่ค่อยจะพบเจอ นะคะสำหรับเหรียญปีพ.ศ. 2540 เพื่อนๆที่ชอบสะสมอาจจะโชคดีก็ได้นะคะ ถ้าพบเจอก็เก็บได้เก็บเลยอย่างที่ พี่จอยบอกนะคะ การเก็บคือการออม ออมวันนี้เรามีกินมีใช้ในวันข้างหน้านะคะ ออมวันนี้เพื่อให้ลูกหลานได้ศึกษาในอนาคต ออมวันนี้เพื่อที่เราจะเอาไปต่อยอดทำกำไรในวันข้างหน้าก็ได้นะคะ ใครก็จะไปรู้นะคะว่า เหรียญนี้อาจจะมี ราคา เป็นร้อยเป็นพันในวันข้างหน้านะคะ ตอนนี้ก็ถ้าเป็น UNC นะคะ หรือว่าเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งาน ก็มีราคาเป็นร้อยถึงร้อยกว่าบาทไปแล้วนะคะ แต่ว่า ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแบบนี้ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่ประมาณ20 บาทนะ 20 กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่ายังเกินหน้าเหรียญอยู่นะคะสำหรับเหรียญที่ติดอันดับ 1 ถึง 10 นะคะ ปีพ.ศ. 2540 ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ติดอันดับนะคะ แต่ว่าลังท้ายด้วยอันดับที่ 9 นะคะ เพื่อนๆจะขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามานะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่จอยด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ ให้กับเพื่อนๆที่ชอบสะสมไม่มากก็น้อยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆจ๋า วันนี้ สวัสดีค่ะ